ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມາຕັດຕອງເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຂໍຕອງເອົາໜ້ອຍ ສອງ ສາມ ສອງອັນ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ໄປເລີຍ ແລ້ວກໍມາ ໂອເຄ. ເຮັດມ້າໃຫ້ເພິ່ນເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ເຮັດປືນໃຫ້ເຮົາແດ່.
ປືນບໍ່? ເອົາມາ ມາ ເຮັດປືນໃຫ້ເນາະ. ເຮັດປືນໃຫ້ລູກສາວພີ່ນ້ອງ.
ປືນກັນກ້ວຍ.
M500 เนาะ หรือว่า M4 พี่น้องเอ้ย M4 ปืน M4 ให้เพิ่น
ฮะ ปืนหยังเกาะ
M4
ยำโบ ยำโบ ลานด้วย ปืนสั้นเชือก
ยิง <laughs> ขี่ม้าแล้วยิงปืนผมเด้อ เบิ่งเสร็จแนวจับมันลูก เอาบ่ เห็นบ่แนวจับมัน เห็นบ่ เอ้า รอดแล้ว เอาไปตองไปให้เพิ่นห่อพี่น้อง
มันต้องมาตั้งที่
ตอนนี้เฮ็ดเครื่องห่อข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
จับนางน้อย สบายดีพี่น้องสุขุสุคน
สบายดีจ้า
เฮาเตรียมเครื่องห่อข้าวเด้อจ้ะเด้อ เตรียมปลาแดก แป้งนัว เกลือ น้ำตาล อย่างละเก้าอัน
อย่างละเก้าถุงน้อยอย่างนี้เนาะ
เพิ่นห่อนะ อันนี้แป้งนัว น้ำเกลือ น้ำตาล
เอาเคียงมา หาเคียงมา เฮ้ย เจ้านะ เคียงมาตั้งนี่ แล้วมาเฮ็ดซอยเมีย
เอาประดับเนาะ
ส่วนปิ้งปลาปิ้งซี้นนั่นแหละ 2 โมงกลางคืนเพิ่นจังได้ลุกมานึ่งข้าวแล้วก็ปิ้งปลา ตั้งหั้นละเฮ้ย ข้อยสิใช้เจ้าเฮ็ด เออ นี่ซอยหัวสิงไคนี่ เอาไปตำเมี่ยง ตำเมี่ยง ซอยเบิดนะ
เบิ่งให้ FC เห็นกัน
มีหยังแหน่ มีหยังแหน่
ซอยหักซอยบ่ได้เนาะ FC ก็ยังบ่เห็นนำเนาะพี่น้องเนาะ
มะเขือนะเนี่ย หันมันครบบ่เก้าหมาก
เอาบ่นะ
เอาไปมาใส่ปุ๊บ
จักอันละหานางน้อย
เอากันสี่อัน
ไปเถอะ ซอยเมี่ยงก่อนเนาะ
ยายให้เพิ่นเห็นว่าเฮาใส่หยังแหน่หยังแหน่ บางเทื่อบางคนเขาบ่ฮู้จัก ซอยตำเมี่ยงเด้อเด้อ เฮ็ดคือคนกินนี่เด้อ เป็นบ่
เคยตำอยู่
ตำแซ่บๆ เพิ่นก็อยากกินแซ่บคือกันกับเฮากินนี่แหละ หมากกระถินนำ ต้องเอาหมากกระถินมานำ แตกมันนะ
ไว้นี่ก่อนเนาะ
เอาจับเรียงๆ เรียงๆ เรียงๆ ไว้ มัดก็ได้นางน้อย หายางมัด
มัดแบบ
จุ่มใส่กันเลย
มัดตัวนี้ก่อนเลยจ้ะ
แป้งนัวก็จุ่มแต่แป้งนัว น้ำตาลก็จุ่มแต่น้ำตาล เกลือก็จุ่มแต่เกลือ
ดูหน่อย
เตรียมไปยาย 3 โมงเช้าพี่น้อง
3 โมงเช้าบ่
ยาย 3 โมงเช้า ลุกก็ลุกแต่พี้แหละ 2 โมงกลางคืน ไปลุกมานึ่งข้าว
3 โมงเช้า
เอาจับนี่ก่อน มันสิอันนั้น ลุงเอ้ย ปล่อยน้ำในถังซักผ้าให้แม่นะลูก
เมี่ยงก็ซอยแล้วพี่น้องครับ
เอาไปตำ เฮาก็ซอยกันเฮ็ดพี่น้อง ก็มีหลายอย่าง บ่แล้วเฮาสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ว่าเฮาใส่หยังแหน่ลงไป กะหน้ากำลังตำเมี่ยง ต้องมีเมี่ยงนำ นี่ก็แล้วแล้วเมี่ยงกะหน้าตำพี่น้อง เฮาก็สิมาห่ายใส่ถุงให้ได้เก้าถุง นี่ก็นางน้อยห่ายมะถั่วดิน
ตาโป้นปีนเบิ่ง
เดี๋ยวจะให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ
แม่ปุ้งเพิ่นก็เฮ็ดอย่างนั้นพี่น้อง โอ้ย สีตำเลยใส่คอเขาเพิ่นเฮ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย
เด้อ
ตายแล้ว
ของตำแซ่บเลย
ครับ
ตำแซ่บก่อนเจ้าตำใหม่รสเจ้าตำให้เพิ่นใหม่ อันนี้ข่อยกินก่อนนะ
ตาย
เนาะอ้น
อืม แซ่บแซ่บ
โอ้ยไปเอาหมักเอามาสิไปเอาหมักเดือให้ก่อนซะ
สบายดีพี่น้อง
ครับ
เอาหมักเดือให้ก่อนเด้อ
มาเตรียมยาให้เด้อพี่น้องเด้อ
โอลมักซิดา
<laughs> เอาหมากเดียวก็พอแล้วนะเอ้ย
นี่เนาะ
หมักซุก
เออนั่นแหละ
หมักดิบก็ได้อยู่
มาใส่เพิ่ม
เอาแบบนี้บ่มัดก็ได้เนาะ
เออคนมักได้
แม่เขาก็ห่อข้าวต้ม พักข้าวต้มเนี่ย
เครื่องห่อเขาพี่น้องเอ้ย
เบิ่งยากในคลิปแบบนี้เนาะ
ไปซื้อข้าวต้มก่อน
ปีละครั้ง คลิปแบบนี้นะ ปีละครั้ง มันมีแต่หมากอันนั้นเนาะหมากเข่ง
หมากเหลือ
หมากเข่ง เราสุดเมื่อกี้มันยังหมากที่เลยอยู่
ก็อะไรมันเป็นมาแบบเลย <laughs> ไม่เคยได้ยินเลย
บ่มีว่าต้นน่ะ เออทำนั่นก็ได้แล้ว
มีเคยได้ยินเลย
มันเป็นหมากแบบเบอร์
แม่มันเป็นมาแบบเลย
พี่น้องเอ้ย จักพี่เลย
อ๋อใหญ่เติบเลยเนาะ
หมักแตง หมักกล้วยหมักซีดา
มะเขือมะเขือ
หมักอันยัง อันเกาะหมักกล้วยอันตานีหมักขามหมักส้มโอ หมักแข้ง มีปลาแดกเกลือเป็นนัว น้ำตาล
น้ำปลา
น้ำปลา แล้วก็ คำหมาก ยาสูบหมาก เคี่ยว
ครบแล้ว
อันนี้ได้สะ มาละนี่
บอได้
กล้วยตานี่ก็ใส่ได้เฮ้ย
บอก
ไปใส่แล้วเฮ้ย
เอากระอ้นลืมใส่มาผิด
เออก็สิใส่อยู่
หมักจีดา พี่น้องเอ้ย
นี่จะมี
เคาะต้นมัน คือเก่าเห็นหมักแดงหลายเลย
ฮะ ตัวอะไรมีหมักที่ร้านนี่แล้ว
มันหล่นออกหมด
เอื้อ
บอกจะหน่อย
คบกันบ่สีดา
บอกกัน กระถิน
โอ้ยทำภารกิจทำเสร็จแล้ว
ใส่เหนียงค่ะตำได้ไหม
ทำภารกิจ
ภารกิจโอเค
เพราะน่ะมีภารกิจแล้ว เอ็ดแบบนี้มัดลงในนี้เนาะนะเป็นถุงน้อยตะมุตะมิ
ยายใส่ โอ้ยเอามาพี่ใส่
แม่นเจ้ายื้อเอาอะเป็นตาเจ็บหลัง ก้มเงยก้มเงย อันละมากเหรอ
อ้าว เบิดอันนี้เพชรอยู่หันมาใส่ ใส่หน่อยเออใส่อยู่นี่มากนึง มากระบกเด้อพี่น้องเด้อมากระบก
ปลาแดกมันทันใดตัวนี้ เฮ้ย ตัวนี้ได้แล้ว ตัวนี้ ตัวนี้ มันสีหงเดียววันนี้ทายายก่อน ยายวันนี้
โอ้ยมัน จะทาก่อน ข้าวต้มเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมเด้อ
มาน้องน้อยจับมาหนึ่ง ข้าวต้มข้าวต้ม
บักขามเปียกเอาเบิดเลยเนาะ
เอาไว้กินนะ
เบิดบักขามเปียก โอ้ย คอยขี่คนตักเจ้าเอ้ย
น้ำตาล เกลือเด้อพี่น้อง
เอาเปียกเอาเบิดเอาไป
มาแต่น้ำปลากับน้ำปลาแดกเนาะเดี๋ยวมันออก
บุมี่ก็แสดงว่าเบิดหันแล้วนะเอ้ย แป้งนัวด้วยจ้ะ เออ แต่ว่าน้ำปลาเจ้า
นี่มีน้ำปลาเหลืออยู่สองถุง เพราะคือว่ามัดอันนั้นแน่ เพราะก็เลยเอายางออกมาหลาย <laughs> พอ
ต้องมีปลาแดก เกลือ เป็นนัว น้ำตาล ครบเบิดแล้วแหละพี่น้องเอ้ย ให้เพิ่นไว้ใส่เฮ็ดแลงเฮ็ดง่ายเฮ็ดกินบ่ จั่งซั้นแหละ นี่น้ำปูน้ำปลาปลาแดก ครบ ยังเหลือเมี่ยง แล้วก็ยังสิได้ใส่นี่ ปิ้งปลา ปิ้งซี้น ปิ้งเขียด
นึ่งก้อย
นึ่งก้อยฮะ อันตัวนี้เฮาสิมาใส่นำหลัง อันนี้เฮาเตรียมตัวนี้ก่อน ตอนนั้นช่วงอัน 2 โมง เฮาสิเอามาเพิ่มอีกเด้อพี่น้องเด้อ ซุมนั้นเฮาต้องไปเฮ็ดตอนเดิกพุ้น เฮาเตรียมซุมนี้ไว้ อันนี้ให้ใส่ถุงให้ได้เก้าอัน
รสชาติ
นี่แหละพี่น้อง ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ เฮายังได้ใส่อันหมวดเป็นของกินเนาะ เป็นข้าวเป็นหยังกับผู้นแหละ 2 โมงผู้นแหละ เฮาจังได้มาเอามาใส่เพิ่มแต่ละห่อแต่ละห่ออีก
แม่ปุ้งมันก็ทำการห่อเด้อพี่น้องเด้อ ห่อใหญ่เนาะ เออ แบบนี้เนาะ ห่อใหญ่เด้อห่อเฮานี่
ขาดหมดแล้ว มันจะจงไว้ใส่ปูใส่ปลา
โอ้ย
อ้อยได้เสย ตัดอ้อยให้หน่อยฮะ มาก่อนใส่แต่ละอันนะ
เอ็ดนี่เป็นเลย
อะไรเจ็บเองเลยกันนี่โกโก้อยู่กัน เอามาเก็บใส่นางหน่อยเอ้ย
กล้วยแล้วเฮ้ย
เออใส่เบิดละ
ใส่อันละอันละอันนะบ่
อืม อันละอัน
ชอบ แขนยาวที่ว่ายืดถึงเลย ครบหมดแล้ว
เออเด้
ตอน2 โมงพุ่นน่ะนะหนึ่งใส่นะ หมักอื้อยังหมักอื้อมัน หมักอื้อมันปิ้งปลาปิ้งซีนข้าว
ปิ้งเขียดปิ้งกบ
ปิ้งเขียดปิ้งกบเลย ปิ้งเขียดหลักแล้วแล้วปิ้งกบ ปิ้งเขียดแล้วก็แล้วคือกันแล้วกบ
จะไปเห็ด ผ้าเขาเว้ย
บ่ โป่งก็บักใหญ่พันเห็ดผ้าขาวผ้าน้ำ กินเขียวมันก็คือกระดอก เก็บซ่อนใส่กระตาว ถ่ายนี่ไหมเฮ้ย อันนี้ก็บอกไปแล้วก็ลาไปเลยเลย อันนี้ก็ยังปิ้งปูปิ้งปลา
อันนี้ก็ห่อแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
มันยังจงกองไว้อันเขาใส่ปิ้งปูปิ้งปลาปิ้งกบ
เกลือมากิตกยา นี่ลักษณะนี้พี่น้องเลย
ปิ้งเขียดพี่น้องปิ้งสิ้น
ปิ้งกบปิ้งซี้นประมาณจักโมงคน ปิ้งใส่
2 โมงครึ่ง
2 โมงครึ่งเด้อพี่น้องกลางคืนเด้อบ่าย 2เนาะ
ตี
ตี 1
ตี
2
ตี 1ตี
2
2พู้นแหละพี่น้องบ่แม่นบ่ายตี 1ตี 2พู้นแหละตื่นมาแต่ นั่นแล้วก็เฮ็ดต่อพี่น้องเอ้ย อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกะน้าตาอ้นเด้อพี่น้องเด้อ ยังขาดอีก เฉพาะห่อข้าวยังมันเนาะ แล้วก็นึ่งมังอึ ปิ้งกบ
ปิ้งปลา
ปิ้งปลาปิ้งซี้นเด้อพี่น้องเด้อยังขาดอยู่
ซ่อนไว้เลย
หลายอย่างอยู่เอ้าอันนี้เฮาห่อแล้วเฮาสิจะมาใส่ตามหลังพี่น้องกบเขียดซี้นก็ใส่แบบนี้ล่ะ
ใส่น้ำอัดบ่สะอด
เป็นประเพณีลาวเด้อพี่น้องเด้อต้องได้เฮ็ดทุกปี ลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ โอเค
ขอบคุณสุขุสุคนมารับชมเด้อ
ขอบคุณสุขูทุกคนที่เข้ามารับชมช่องกาน้าตาอ้นพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย